สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักเจอกันอีกนะคะ ตามสัญญานะ เอาเลขล่างมาให้นะคะ ก็พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แคปเอาไว้เผื่อว่าพี่น้องท่านใดเข้ามาใหม่ มีความศรัทธาอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็แคปเบอร์อของอาจารย์ไว้นะ แล้วก็ติดตามได้ในหลายช่องทางคือทาง YouTube ด้วยแล้วก็ ในเพจด้วยนะคะ Facebook เนาะใครที่อยู่เมืองนอกเนาะส่วนมากนะถ้ามีปัญหาเนี่ยส่วนมากพี่น้องที่อยู่เมืองนอก ก็จะติดต่ออาจารย์ไม่ได้ก็ส่วนมากก็จะเข้ามาทางทางเพจเนาะอาจารย์รดา ชี้ทางรวยนะคะเข้าไปในแว่นขยายเนาะเข้าไปใน Facebook แล้วก็แว่นขยายแล้วก็กด พิมพ์คำว่าอาจารย์รดาชี้ทางรวยนะคะไม่ต้องเว้นวรรคไม่ต้องอะไรไม่ต้องอจุดหรืออะไรทั้งสิ้นแล้วก็เข้าไปในเพจก็กดได้เลยเนาะแล้วก็มีอะไรที่อยากจะติดตามอยากจะซื้อของหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกก็ ทักแชทเข้ามามันจะมีแชทในเพจเนาะทักเข้ามาเพราะว่าคนเมืองนอกอตอนนี้เนาะที่อยู่หลายๆประเทศไม่ว่าสวิตหรือไต้หวันหรือแคนาดาอะไรหลายๆท่านที่อยู่เป็นคนไทยแต่ว่ายังเล่น หวยเล่นลอตเตอรี่ได้อะไรประมาณนี้ท่านก็ติดต่อเข้ามาก็มาเป็นสมาชิกอาจารย์ก็จะส่งเลขเข้าไปในเพจให้เป็นส่วนตัวอยู่ตอนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ติดต่อมาได้ให้เบอร์ไว้หรือว่า ให้ในข้อความไว้แล้วอาจารย์มันจะเด้งขึ้นมามันจะลิงก์ขึ้นมาหากันแล้วอาจารย์ก็จะตอบนะคะ การเข้ามาเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ ต้องต้องโคหากันก่อนโทรเนาะ เชื่อมกันก่อนเนาะแล้วก็ <coughs> ก็ add ไลน์กันพอ add ไลน์กันสมัครจะอยู่เป็นสมาชิกตลอดชีพหรือว่าเป็นรายหกเดือนหรืออะไรก็คุยกันโชคดีก็จะได้คุยกับอาจารย์นะติดต่อมาสองเบอร์นี้นะคะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด แปด เบอร์โอนมีสองเบอร์เท่านั้นนะคะไทยพาณิชย์และกสิกรส่วนมากก็จะโอนมาง่ายๆหน่อยก็คือไทยพาณิชย์เพราะว่าอาจารย์อ พอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติเพราะว่าอะไรไหมคะเงินพวกนี้มันจะไหลไปที่โรงพยาบาลอะไรต่ออะไรที่เขาอาจารย์ทำเป็น ตัดกันได้หักกันได้ในปัญหาหนี้สินเกี่ยวกับผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วย เป็นค่ายาค่าอาหารค่าค่าอะไรต่ออะไรที่เราต้องชำระ คืออาจารย์ <coughs> ไม่ว่าจะขายกาแฟเกี่ยวกับกาแฟเกี่ยวกับวิตามินหรืออะไรก็แล้วแต่ มันเป็นรายได้เข้าไป มันก็จะเป็นไปช่วยผู้เจ็บป่วยผู้ด้อยโอกาสทั้งสิ้นนะคะแม้ว่าอาจารย์จะไม่มีอ่าไม่ได้เป็นอ่า <coughs> เขาเรียกอะไรนะ อ่าเป็นอ่า แค่นี้ก็นึกไม่ออกแล้วป่ะ มูลนิธิไม่ได้มีมูลนิธิอะไรแต่ว่าคือเรามีทรัพย์มีสินยังไงเราอยากช่วยเราก็ช่วยใครช่วยมาเราก็ช่วยเหมือนที่อาจารย์ ได้ ให้โอกาสแล้วก็ ไม่ได้เปิดไฟกลัวพี่น้องจะไม่เห็น บางทีสายตาเราใช้แสงมากก็แย่เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นเกี่ยวกับวุ้นตาเสื่อมนะอายุมากเนาะ จะจะเจ็ดสิบแล้ว อีกสองปีเจ็ดสิบเนาะแต่ว่าสุขภาพยังดีแต่ว่าสายตามัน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 ต้องตามสภาพอะเนาะเพราะว่าเราใช้สายตามา ยี่สิบสามสิบ ปีเกี่ยวกับอ่าไลท์เกี่ยวกับแสงพวกเนี้ยมันก็มันมันก็มีผลต่อสายตาเหมือนกันก็พยายามดูแลเนาะอ่าก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจหรือว่าจะใครเข้ามาพูดอะไรไม่ดีก็ พี่น้องก็จะเป็นเกราะป้องกันให้อาจารย์มาตลอดขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณที่ติดตามและสอบถามบางท่านก็เข้ามาหลายๆท่านบอกว่า อยากติดตามอาจารย์อยู่นะแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่ได้ไม่พอที่จะมาเป็นสมาชิก ก็เลยติดตามในนี้บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีก็เอาคนนู้นมาผสมคนนี้มาผสมให้ให้เป็นเลขที่ ที่พอจะเอาไปเล่นได้แต่ก็ไม่ไม่ ก็ไม่ถึงว่าจะได้สักสักทีว่างั้น ก็ลองตัดสินใจดูถ้าเราคิดว่า เสียเวลามาเรื่อยๆแล้วเราไม่ได้อะไรเลย คือมาดูอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เอาไปเล่นส่วนมากจะจะเสียแล้วไม่ได้อันนี้ก็น่าเสียดายเวลาน่าเสียดายโอกาสเพราะว่ามันเข้ามาตลอดแต่เราก็มัวแต่ยืนมองยืนดูไม่ตัดสินใจสักทีเพราะมีหลายๆคนที่เขาตัดสินใจที่เข้ามาหาอาจารย์เนี่ยส่วนมากก็รถด่วนขบวนสุดท้ายกันทั้งนั้นเลยเพราะว่าถ้าไม่เอาตรงนี้มาเข้ามาสมัครก็จะไม่ได้แล้วต่อไปก็จะเจียดเงินไปใช้หนี้ หนี้ก้อนใหญ่คือหนี้เพิ่มขึ้นตลอดแต่ว่ารายรับได้น้อยมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสังคมของเราตอนนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเข้ามารอบนี้ก็บอกได้ก่อนไม่ใช่โม้ไม่ใช่ไม่ใช่ <coughs> อะไรที่ทำมาพูดกันมั่วๆเพื่อให้พี่น้องเสียเงินไม่ใช่รอบนี้รู้สึกว่าอาจารย์ได้วิชาหลายๆอย่างแล้วก็มาคำนวณรู้สึกว่ามันมันมันโอเครอบเนี้ย โอเค คือ มั่นใจอ่ะอืมมั่นใจว่าพี่น้อง มั่นใจสามตัวด้วยซ้ำนะรอบเนี้ยที่อาจารย์ส่งไปให้พี่น้องอ่ะส่งไปให้แล้ว วี ไอ พี ทุกคนได้รับแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องจัดการได้เลยอ่าเพราะว่าอาจารย์รอบนี้มั่นใจมั่นใจเป็นพิเศษเลยทำอะไรรู้สึกว่ามัน <laughs> เหมือนคนที่เขามีพลังธรรมะทแมงอ่ะอืมสมองนี่มันมันมันวิ่งมันแล่นเลยว่าอันนี้ต้องใช่ต้องมาแน่ได้แน่เพราะฉะนั้นก็ เชื่ออาจารย์รอบเนี้ย แล้วก็ท่านที่เข้ามา วี ไอ พี อย่ารอช้านะเพราะว่าอาจารย์จะหยุดพักบางทีอาจจะไม่ได้คุยกันถ้าหากว่ามั่นใจแล้วว่าจะเข้าเข้าติดต่อเข้ามาตอนที่อาจารย์ยังอยู่เพราะว่า อาจารย์จะช่วยผู้ป่วย ผ่าตัดรายรายเนี้ย ก็จะหยุดพักก่อนก็จะจะอยากพักก็เพราะว่าสุขภาพเราเราโหมงานมานานมามากคือ ก็เกรงใจอ่ะลูกๆหลานๆรอบข้างด้วยเขาเป็นห่วง ทำให้เขาไม่สบายไม่สบายใจเพราะว่าเราโหมงานหนักกลับบ้านช้าบ้านดึกบางทีอันตรายต่อชีวิตด้วย ก็จะหยุดสักพักหนึ่งแล้วก็รวบรวมกำลังทรัพย์ด้วยเพราะว่ากำลังทรัพย์ไม่อยากจะไปพึ่งพาพี่น้องไปเบียดเบียนบางทีอาจารย์ส่งคลิปส่งอะไรไปบอกหลายๆรอบเกรงใจค่ะพี่น้องบางคนก็ช่วยมาแล้วก็ยังส่งไปให้อีกแต่ต้องขออภัยบางทีแอดมินเขาส่งเวลาเขาส่งเขาส่งพรวดเดียวทั้งๆที่บางคนบริจาคช่วยมามีน้ำใจมาแล้วเราก็ยังส่งซ้ำไปอีกต้องขออภัยนะคะ ท่านอาจารย์ก็อยากให้พี่น้องที่มีกำลังทรัพย์ที่มาช่วยเท่านั้นเนาะถ้าช่วยไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็อย่าโกรธกันนะต้องขออภัยจริงๆอาจารย์อาจารย์อยากจะช่วยเขาแต่ว่าบางทีกำลังทรัพย์เราไม่พอแล้วก็หมอเขาก็ดีเขาก็ช่วยอาจารย์เป็นเป็นขั้นๆตอนๆไปอันนี้ต้องจ่ายอันนี้อันนี้ต้องจ่ายเนี่ยเขาก็จะตัดเป็นเป็นบินบินอาจารย์ก็พยายามหาให้มันได้เป็นบินบินไปเอ่อคือเราไม่มีเงินก้อนเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยเอ่อเศรษฐกิจดีอาจารย์ก็คนนู้นซื้อนู่นซื้อนี่มันก็จะได้เงินก้อนเข้ามาแล้วก็คนป่วยก็จะมารอเป็นรายๆก็โอ้ผ่านไปทีละรายสองรายสบายมากตอนนี้ <coughs> เห็นผู้ป่วยช่วยอะไรไม่ได้ สะท้อนกับตัวเองน้ำตาไหลพี่น้องไหลน้ำตาไหลเป็นเม็ด เม็ดใหญ่ๆโดยที่เราไหลออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีนึกสงสาร อ่าเขาขอความช่วยเหลือมาเราช่วยเขาไม่ได้ บางทีอึกอักมีอาการอยู่ในใน YouTube บางครั้งนึกถึงเรา <coughs> ขออภัยนึกถึงที่เราบางครั้งเราเพิ่งจะก้าวออกมาใหม่ๆออกมาจากตรงนั้นใหม่ๆแล้วเราก็มาออกคลิปเนี่ยแล้วเราก็มีความรู้สึกเหมือนกันเนาะ ก็ขออภัยบางทีเสียมารยาท จะมา ทำเสียงสั่นเสียงเครืออยู่ในในนี้มันเป็นการมารยาทไม่ดีแต่ต้องขออภัยถ้าแบบเกิดมีอะไรขึ้นมาแล้วเราเราพูดต่อไปไม่จบเนี่ยมันก็เสียมารยาทอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยถ้าท่านใดมีกำลังทรัพย์ที่จะช่วยจะช่วยซื้อของซื้ออะไรก็ขอบพระคุณจะซื้อไปทิ้งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากจะซื้อไปทานเองแล้วก็ไปทานแล้วเป็นยังไงอาการยังไงเป็นยังไงก็ ทักมาบอกอาจารย์ได้นะว่าอร่อยไหมดีไหมเหมือนที่อาจารย์ทานไหมออชอบเหมือนกันไหมรสชาติเป็นยังไงเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำจากน้ำตาลเทียมจากหญ้าหวานจากผลไม้ไม่ได้ใส่เสริมเติมแต่งอะไรที่จะทำให้อร่อยแล้วก็โปรตีนไม่มีคือได้แต่โทษประมาณนั้นอันนี้มันไม่อร่อยอาจจะว่าพี่น้องบางท่านอาจจะติดรสชาติของอ่า ที่เขาใส่ Coffee-mate ใส่น้ำตาลใส่อะไรที่แบบเหมือน three in one หรือว่ากาแฟแก้วละสองร้อยสามร้อยอย่างนั้นอันนั้นเขาใส่เสริมเติมแต่งให้อร่อยให้รสชาติได้ดีติดอ่ะ แต่อันนี้ของเราต้องเพื่อสุขภาพจริงๆเพื่อพี่น้องอยากทานก็ทักมา เหมือนวิตามินซีบางคนบอกอุ้ยเม็ดใหญ่จังเลยน่ากลัวเม็ดใหญ่แต่มันโปรตีนร้อยเต็มร้อยพี่น้องไม่มีแป้งผสมเลยเนาะไม่ว่าจะอะไรและเนี่ยเม็ดใหญ่ก็จริงอ่าวิตามินดีเนี่ยเม็ดใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นเม็ดลื่นๆทำแบบมันมันเป็นวิตามินเหลวพี่น้องกลืนได้สบายแล้วละลายปุ๊บเข้าไปสู่ร่างกายเลยอันนี้ดีมาก ก็ขอบพระคุณที่พี่น้องติดตามกันอยู่เนาะอย่าลืมแชร์ไปตามกลุ่มตามไลน์ตามเพื่อนเนาะ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ไม่ทิ้งกันแล้วก็ใครมีอะไรดีๆก็มานำเสนอได้พี่น้องนำเสนอมาในเฟซในไลน์อาจารย์ก็จะบอกต่อนะถ้ามีเลขดีมีอะไรที่มันดีคำนวณอะไรได้ก็บอกมาได้นะมันมีบางท่านนะบางท่านก็อ่าดิฉันชอบเลขนี้ดิฉันก็จะเอาอันนี้มาทำอันนี้อันนี้รวมเผื่อได้เผื่ออะไรอ่าพี่น้องก็สังเกตให้ดีว่ามันไปตรงกับเลขดับไหมบางทีเอามามาใส่กันแล้วก็อาจจะพลาดอะไรอย่างนี้แต่บางท่านก็โทรมาถามว่าเลขดับสูตรดับเท่าไหร่ อ่าแล้วก็สูตรโต๊ดเท่าไหร่โต๊ดนี่เล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกมันเป็นจริงเพราะว่าครอบคลุมหมดเนาะสูตรโต๊ดเนี่ยครอบคลุมหมดเลยอ่า จากศูนย์ถึงเก้าครอบคลุมหมดเลยนะพี่น้องเพราะว่าอ่าเบิ้ลหามตองอะไรก็แล้วแต่ดิฉันรวมให้หมดเลยเนาะไม่ว่าเลขจะออกทั้งหมดหกตัวเป็นเลขตัวเดียวพี่น้องก็ยังได้เงินขอให้รู้ว่ารางวัลที่หนึ่งคือเลขอะไรเท่านั้นเองภายในสามตัวจะมาหลักไหนก็ได้แต่ได้แน่ๆเนาะ พี่น้องบางท่านก็ มาสัญญาว่าถูกเลขแล้วเดี๋ยวจะเข้าจะนู่นจะนี่บางทีก็ อาจารย์ก็เห็นมาหลายปีแต่ก็ไม่ได้เข้าไม่ต้องมาสัญญากับอาจารย์นะคะเอาที่ท่านสบายใจตามกำลังทรัพย์ของท่าน ก็ <coughs> ชอบเล่นเลขวิ่งก็จะเข้าไปขอว่าให้ตรงนั้นให้ตรงนี้ดิฉันให้ไม่ได้นะ ช่วยติดตามตรงนี้ใน YouTube เนี่ยดูเวลาอาจารย์ให้เลขนะคะไม่ต้องไปขอเป็นพิเศษเป็นอะไรอาจารย์ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นที่จะมาอ่าอัพจากลิงก์ใน YouTube แล้วไปส่งให้พี่น้องหรือว่าไปขอเป็นส่วนตัว พี่น้องอ่ะ บางท่านก็ มันก็เหมือนความเห็นแก่ตัวนะ อาจารย์ก็ไม่ได้ว่าหรอกพี่น้องไม่เคยช่วยอะไรอาจารย์เลยเป็นปีก็ติดตามกันมาอย่างนี้แล้วบางทีอ่ะอาจารย์ก็ รับเข้ามาบางทีโทรมาแล้วอาจารย์ก็รับมาเป็นเป็นสมาชิกอยู่ในไลน์นะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งหวยให้นะแต่ก็มาขอนู่นขอนี่ก็อดไม่ได้หรอกอาจารย์เป็นคนแบบนี้เนาะให้นู่นให้นี่แต่ที่พี่น้องก็ บางคนก็เคยตัวเข้ามาขอเลขตรงนู้นตรงนี้เลขวิ่งมั่งสองตรงนู้นตรงนี้อ่าให้ก่อนได้ไหมหรืออะไรได้ไหม คือพี่น้องพี่น้องบางครั้งบางคนบางท่านก็อาจจะเห็นแก่ตัวคือคือได้รับซะเคยตัวแล้วก็ถึงเวลาก็ไม่บริการก็จะเข้ามาโพสต์ บ่นมั่งด่ามั่งอะไรเงี้ย คือคือเราให้เขาเรามีน้ำใจให้เขาไหมยื่นมือเข้ามาช่วยคนป่วยของอาจารย์บ้างไหม เข้ามาทำบุญกันสักครั้งสักรอบไหมบางทีส่งไปให้ดูว่าเออเนี่ยทำบุญเนี่ยเนี่ยช่วยช่วยกันทำบุญอ่าอ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่เคยมีนะอาจารย์รู้นะใครทำบุญอ่ะใครทำดีต่ออาจารย์นะอาจารย์เข้าใจอาจารย์เขียนไปอาจารย์อธิษฐานจดมือขึ้นหัวตลอดนะคนที่ทำช่วยอาจารย์นะคนเราต้องรู้บุญคุณคนนะ ที่เขาพึ่งพาที่เขาให้เราพึ่งพาได้ เนาะ คนเราต้องหยิบยื่นให้เขาก่อนเขาถึงจะหยิบยื่นให้เราเหมือนเราไปขายของให้เขาเขาก็มาขายให้เราเหมือนกัน ถ้าเราถือทำกับข้าวได้ชามนึงหม้อนึงอ่ะเราตักร้อนๆไปให้เขาไปส่งให้เขาอ่ะเขานึกถึงเรานะสักวันหนึ่งเขามีอะไรอร่อยๆเขาก็นึกถึงเราเหมือนกันคนเรามีน้ำใจต่อกัน เขาไม่ทิ้งเราหรอกค่ะบุญเนี้ยมาเร็ว อาจารย์ถึงได้บอกว่าใครทำบุญนะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกมันมาชาตินี้นะ ทำบาปก็เหมือนกันไม่ต้องไปรอชาติหน้า มาเร็วมากเลยยิ่งกว่าสัญญาณ สัญญาณเน็ตอีก บางทีแซงมาด้วยซ้ำเรายังไปไม่ถึงไหนเลยมันมาแล้วอะผลตอบแทนเนี่ย อาจารย์ถึงบอกว่าใครอยากทำบุญช่วยอาจารย์การลายสุดท้ายเนี่ย พี่น้องอาจจะได้โชคใหญ่ลาภใหญ่เพราะอาจารย์อาจารย์อธิษฐานตลอดแล้วก็คนป่วยเขาก็อธิษฐานนะ ใครช่วยช่วยเขาอ่ะ เขาก็อธิษฐานบุญให้พี่น้องเหมือนกัน ก็ <coughs> ถ้าหากใครอยากจะเข้ามาทำเป็นสมาชิก วี ไอ พี ก็ติดต่อวันสองวันนี้นะคะเพราะว่าอาจารย์จะหยุดพักบางทีอาจารย์อาจไม่ได้หยุดทำอะไรแต่ว่า อาจารย์อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์พี่น้องอาจจะไม่ได้ยินเสียงอาจารย์หรืออาจจะได้แอดมินอาจจะไม่ได้คุยกันโชคอาจจะไม่สัมพันธ์กันเนาะ อ่ะวันนี้ นี่คือเลขล่างนะคะพี่น้องแคปได้เลยล็อกเจ็ดกับล็อกหกนะ ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรก็อาจารย์ก็ทำมาแบ่งปันเนาะให้เล่นลอตเตอรี่กันนะช่วยรัฐบาลเพราะว่าใน YouTube เราจะมาพูดเรื่องไต่ดินเรื่องหวยเรื่องอะไร นอกกฎหมายมันไม่ได้มันเป็นกฎระเบียบด้วยแล้วก็ไม่ต้องการสนับสนุนให้เป็นแบบนั้นเนาะแคปได้เลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ชอบก็จัดไปนะรอบนี้บอกก่อน อ่ะวิ่งบนหกกับแปดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ วิ่งล่างเจ็ดกับหก หกนี่ตรงทั้งล่างทั้งบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองตัวบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์วันนี้ก็คุยกันยาวหน่อยเนาะ สิบกว่านาทีเหมือนเดิมนะอาจารย์ไม่เคยหรอกบางคนเข้ามาด่าอาจารย์ว่าคุยเป็นชั่วโมงหวยไม่พูดสักทีไม่มีค่ะอาจารย์สิบกว่านาทีเต็มที่เวลาโอกาสของอาจารย์ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะพี่น้องก็แคปเอาเอาเลขเนี่ย เข้าหมดนะที่แล้วเนี่ยแต่มันมาเข้าหลักตรงนี้พี่น้องก็เล่นเนี่ยพี่น้องก็รู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าสูตรทุกสูตรพี่น้องติดตามอาจารย์มาสิบกว่าปีต้องรู้ว่าสูตรไหนทำยังไงสูตรไหนอะไรมันเข้ายังไงเพราะสูตรนี้พี่น้องไม่เคยทิ้งเราไม่เคยมีใครมาด่าอาจารย์ว่าสูตรไม่เข้าเข้าตลอดค่ะแต่บางทีเราบอกหวยไม่ตรงเท่านั้นเองว่าเราบอกเลขไม่ตรงว่าเลขนั้นเด่นเลขนี้เด่นบางทีเรามั่นใจว่าตรงนี้แล้วเราไม่ได้ เหมือนงวดที่แล้ว ถ้าบอกเลขตรงพี่น้องก็ถูกหมดทั้งสามแล้วใน วี ไอ พี เข้าใน วี ไอ พี ได้ห้าสองแล้วก็เลขสามตัวพลาดไปหน่อยไปเอาสามไม่ได้เอาแปดเนาะ แต่เลขอันนี้เข้าตลอดนะไม่เข้าหลักหน่วยก็หลักสิบ หลักร้อยก็เคยเข้ามาเยอะถึงได้เป็นหลักสูตรหลักร้อยนะอันเนี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนมายังไงก็ไม่รู้มาเข้าหลักหน่วยหลักสิบแล้วก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายแคปได้เลยค่ะเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาแผ่นชีทมาให้นะเลขสี่หลัก นะพี่น้องก็รอติดตามพรุ่งนี้อีกวันนะ อ่ะแคปอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ชุดคัดเล่นนะคัดเล่นคัดเอาชอบเลขอะไรคัดเอาไปเลขเดียวอย่าเอาไปหลายเลขมันเยอะเลขเดียวก็ประมาณหกหางเจ็ดหางหรือแปดหางแล้วแต่ว่ากลับไหมกลับมาในนี้ไหมแล้วก็อีกอันนึงเล่มเหลืองนะพี่น้องอาจจะสงสัยว่าคืออะไรสูตรบนสูตรล่างนี่คือ วี ไอ พี นะคะ วี ไอ พี ให้เลขห้าหางนะห้าหางหกหางประมาณนั้นดอกจันสีแดงก็คือจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์หรือว่าไม่ต้องมาอะไรมากเขียนเขียนให้เหมือนกันหมดแล้วก็ส่งแล้วก็สี่โมงเย็นก็รอรับเงินเท่านั้นเองเนาะสำหรับวันหวยออกอาจารย์จะให้หวยก็ประมาณ เจ็ดแปด วันก่อนหวยออกก็จะให้ประมาณนั้นอ่าบางทีก็อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเลขบางทีอาจจะผันผวนเนาะไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจว่าหลงว่าลืมถ้าหลงลืมไม่ได้ให้พี่น้องเนี่ยก็คืออ่าผ่านไปหวยจะออกสามวันแล้วยังไม่ได้ให้นี่หมายความว่าตกหล่นนะแต่ถ้าเขายังหกเจ็ดวันเนี่ยยังไม่ได้ส่งนั่นคือส่งพร้อมกัน วี ไอ พี อาจารย์จะส่งพร้อมกันทีเดียววันเดียวนะคะส่งไปแล้วนะจัดเลขได้เลยนะจัดได้เลยงวดนี้ขอให้ปังขอให้ได้เต็มๆอย่างที่อาจารย์มั่นใจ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 จริงๆอ่ะรอบเนี้ยเออฟังเสียงแล้วกันอืมมั่นใจมากก็ คำว่าโคตระนี่ ใช้ได้เลยรอบนี้มั่นใจใครอยากเข้าก็เข้ามาแล้วก็วันสองวันเนี้ยถ้าเป็นวันนี้ได้ก็ทักเข้ามาอาจารย์จะรับโทรศัพท์ทุกทุกเสียงที่เข้ามา แทนแอดมินแต่ว่าถ้าเป็นวันอื่นอาจารย์ไม่รู้อาจจะได้คุยกับแอดมินเพราะว่าอาจารย์อยากจะขอพักเพราะว่าเหนื่อยล้ามาทั้งหลายเดือนแล้วไม่ได้ไม่ได้หยุดพักผ่อนเลยเนาะกลับบ้านเที่ยงคืนออกจากโรงพยาบาลเที่ยงคืนนะแล้วก็ถึงบ้านก็ตีหนึ่งตีสองก่อนได้นอนนิดหน่อยตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องต้องรีบอีกแล้วบางทีทานกาแฟสองแก้วพี่น้องอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ เออมันบางที อ่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปพี่น้องอยู่ข้างหลังก็จะไม่ได้ ไม่ได้เห็นกันไม่ได้ได้ช่วยเหลืออะไรกันเนาะถ้าหายไปก็คือถ้าหายไปยาวนานนั้นก็คือ คงไม่ได้อยู่แล้ว เออก็อุทิศส่วนกุศลกันแล้วกัน <laughs> เนาะ อ่ะแต่ก็ตอนนี้ก็ยังหายใจอยู่ก็สู้ๆกันไปนะคะ อ่ะใครอยากได้เลขก็อยากเข้ามาเป็นสมาชิกก็ทักเข้ามาอยากทำบุญทำอะไรก็เบอร์นี้แหละค่ะ นะศูนย์ หก สอง สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง อ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงในวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ